เกิดที่
ตา
ที่ตา หลังจากนั้นเมื่อมีรูปารมณ์มาปรากฏเฉพาะหน้าก็คือปรมัตถ์เหมือนกัน สีต่างๆนั่นแหละ เป็นสภาวะรูปธรรม นามธรรมปรมัตถ์ไปเห็น
ปรมัตถ์
รูปธรรมปรมัตถ์
เป็นสีต่างๆเห็นปรมัตถ์
ก็เรียกว่าปรมัตถ์เห็นปรมัตถ์ถูกไหม
อ๋อ
นามธรรมไปเห็น
ครับ
ช่วงเห็นนี่ยังเป็นปรมัตถ์อยู่เลย
ครับ
บัญญัติยังไม่เกิด
ค่ะ
บัญญัติเกิดที่ไหนคะ จำได้ไหม บัญญัติเกิดที่ตาไม่ได้ ที่หูก็ไม่ได้
ใจ
จมูกก็ไม่ได้ โอ้ยหัวหน้าบอกที่ใจ
อืม
มโน
น่ะ
เพราะเป็นจิต
เห็นไหม
อืมครับเป็นจิต
ใช่ ปรมัตถ์ ปรมัตถ์เกิดที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจได้ทั้งหมด แต่ว่าถ้าว่าโดยบัญญัติ บัญญัตินี้ก็ต้องเกิดที่ใจ
ครับ
บัญญัติไม่ได้เกิดที่ตาหูจมูกลิ้นกาย จำไว้นะคะ
ค่ะ
เออ เอาละ เข้ามาสู่ในส่วนของมหันตารมณ์ ว่าโดยอารมณ์ที่มาปรากฏ ทางวิถีที่ยกตัวอย่างนี้ก็ต้องเป็นรูปารมณ์ถูกไหม อ่า รูปารมณ์อันนี้เนี่ย ถ้าเราสังเกตตรงจักขุมีสองใช่ไหมคะ
ครับ
จักขุวิญญาณจิตสองเป็นผลจากบุญหนึ่ง ผลจากบาปหนึ่ง จำได้นะ ถ้าผลจากบุญเห็น ถ้าผลจากบุญเห็น ก็เท่ากับว่าเห็นเป็น
ดี
เป็นดี ดีก็คืออิทธารมณ์
ครับอิทธารมณ์
ตอนนี้เราเอาอารมณ์แค่ชื่อเดียวก่อนเป็นอิทธารมณ์
ครับครับ
ถ้าผลของอกุศลใช่ไหมคะ
ครับ
ผลของอกุศลอีกหนึ่งดวง
อ่ะ
ตรงจักขุอะค่ะ
ครับ
จักขุวิญญาณจิตสองค่ะแม่ ตรงนี้ค่ะแม่ค่ะ
ครับ ครับครับ
เนี่ยค่ะ นะคะ เลขสองตรงนี้นะ ถ้าเป็นผลของอกุศล ถ้าเขาเห็น เพราะว่าการเห็นเนี่ย บังคับให้เห็นได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้นะ คุณเอกตอบไม่ได้ ใช่ ไม่ได้
อืม
นะคะ
ยากยาก
<laughs> ที่เห็น เห็นแล้วบังคับไม่ได้ เพราะมันเป็นผลที่จะต้องรับ
ครับ
ในเรื่องของการเห็น ถูกไหม
ครับ
อกุศลเราเห็นไม่ดี
ได้ยินเหมือนกันเลย ถูกไหม
ครับ
ค่ะ ถ้าอกุศลนะ จะส่งผลทางตา เห็นไหม
อ่า
มันก็ต้องเห็นไม่ดีสิ
ครับ
ถูกไหม
ครับ
ถ้าเห็นไม่ดี อารมณ์ที่ไม่ดีเรียกว่า อนิฏฐารมณ์
อ่านิทารมณ์ครับ
เข้าใจใช่ไหมคะ
ครับ
ได้ค่ะ
อ่า มีทั้งอิทธารมณ์ อนิฏฐารมณ์ จำอารมณ์สองชนิดนี้ให้ดีก่อน ผลที่เกิดมาให้เห็นได้ยิน ได้กลิ่น รู้รส รู้สัมผัส เย็นร้อนอ่อนแข็งหย่อนตึง
ครับ
พวกนี้เนี่ยมันเป็นผลสองแบบ ผลของบุญกับผลของบาป ถูกไหมฮะ
ครับ
ถ้าผลของบุญเรียกว่าอิทธารมณ์ ถ้าผลของบาปเรียกบาปเรียกว่าอนิถารมณ์ นะ เข้าใจนะคะ อารมณ์ตอนนี้พูดสองชนิดอยู่ใช่ไหมคะ แต่ถ้าในรูปแบบของวิถีจิตที่ท่านแสดงให้เราได้เรียนรู้เพิ่มใช่ไหมคะ ตรงนี้นะ เดี๋ยวพวกเราดู เอ่อ ดูตรงนี้ตามนะคะ จักขุวิญญาณจิตในตอนนี้นี่เหมือนกับว่าสองดวงนี้เขาทำงานแล้วอย่างเงี้ยนะ เขาก็เห็น เห็นก็คือทัศนกิจ ถูกไหมคะ เห็นรูปารมณ์ อ่ะ ที่ดี อันนี้ต้องบุญเกิดใช่ไหมคะ อ่า บุญส่งผล นะ อันนี้บุญส่งผลนะ อารมณ์ที่ดีเรียกว่า อิทธารมณ์ ทันนะคะ แต่ถ้าเห็นรูปารมณ์ที่ไม่ดี ใช่ไหมคะ อันนี้บาปส่งแล้วนะ บาปส่งผล แล้วตัวบาปอยู่ที่ไหนฮะ ตัวบาปอะ ทำไมถึงมาส่งผลตอนนี้เนี่ย อะไรอย่างเงี้ย
ก็
บาปเนี่ยมันเป็นเรื่องของ
อกุศล
อดีตกรรมหรือปัจจุบันกรรมหรือว่า
ครับ อดีต
อนาคตกรรม
อดีต
ฮะ
นะ
อดีตกรรม
มันมีสาม
เอาใหม่ครับเอาใหม่
มันมีสามการเนาะ
อดีต
สามอดีต
อดีตกรรม ปัจจุบันกรรม อนาคตกรรม
อดีต
เอาอันไหนดี
อดีต
อดีตอดีต
ต้องอดีต
อดีตกรรมอะถูกละ
ต้องอดีต
มีอีกไหม
ปัจจุบันกรรม
ปัจจุบัน
ปัจจุบัน
ปัจจุบันก็ได้
ปัจจุบันกรรม
ปัจจุบันในชาตินี้
ครับครับ
ชาตินี้เนี่ย
อนาคตยังไม่
เอ่อ ย้อนกลับไปมันเป็นอดีตได้ไหม
ได้
ได้
ชาติที่เราตั้งแต่เราเกิดมาเราจำได้ เราทำกรรมอะไรมั่งก็ไม่รู้เกี่ยวกับเรื่องของการเห็น
ครับ
ถูกไหมฮะ อันนี้ว่าโดยปัจจุบันชาติ อดีตชาติ อดีตกรรมมาแน่นอน ใช่ไหมคะ มาส่งผลให้เห็นดีเห็นไม่ดีได้แน่นอน เข้าใจนะคะ นั้นถ้าหากว่าบาปส่งผลมา เนาะ การส่งเนี่ยเราต้องนึกถึงเรื่องของ เอ่อ เดี๋ยวอยากขยายตรงนี้ ถ้าเป็นผลนี้นิฏฐารมณ์ นะ คำว่าส่งเนี่ยนะ มันส่งมาจากอดีตภพก็ได้ หรือไม่ก็ปัจจุบันภพนี้ก็ได้ แต่ว่าเป็นอดีตของปัจจุบันนี้ เข้าใจใช่ไหมคะ เป็นอดีตของปัจจุบันนี้ก็ได้ด้วยนะ ถ้ากรรมมันจะส่งผล เพราะว่าการส่งผลของกรรมที่เราจะเรียนต่อไปใน ห้าทับสอง อ่ะ จะละเอียดขึ้นนะคะ มันมีเวลาให้ผลด้วยนะ แล้วก็เรื่องของการให้ผลด้วยนะ อ่ะ อันนี้ให้เราเข้าใจในส่วนของตรงนี้ก่อน ทีนี้เมื่อนะ เมื่อการส่งผลให้เห็นรูปารมณ์ที่ดีหรือว่าไม่ดีเนี่ย ในรูปแบบของอิทธารมณ์อนิฏฐารมณ์เนี่ย การทำงานของจิตเขาเกิดดับเกิดดับ แล้วมาตรงสันตีใช่ไหมคะ สันตีเนี่ยมีสาม สันตีมีสาม ตรงนี้ที่ในรูปแบบเนี่ย สันตีทำงานสองที่ ใช่ไหมคะ
อืม
สันตีทำงานตรงหน้าวุ อันนี้รอบหนึ่ง
ใช่ครับ
สันตีมาทำงาน ปกติสันตีมาทำงานตรงตถาใช่ไหม
หลังช้างใช่ครับหลังช้างหลังช้าง
หลังช้างใช่ไหม ปกติของเขาที่แบบอติมหันตารมณ์อ่ะ
ครับ
ใช่
อ่ะ เขาทำงานสองที่ แต่ตอนนี้เขาทำงานอยู่ที่เดียวนะ แต่ว่าในรูปแบบของมหันตารมณ์เนี่ย ที่ในหลักสูตรเนี่ย ท่านบอกว่าไม่จำกัดอารมณ์
อืม
นะ ไม่จำกัดอารมณ์ เพราะฉะนั้นอารมณ์ที่ไม่จำกัดหมายถึงว่ามีทั้งอติอิทธะ อิทธมัชฌตะ
มัชฌตะ
แล้วก็อนิฏฐะ
แล้วก็ อนิธา
อืม
ไม่จำกัดอารมณ์ อารมณ์มีสามชนิด
ครับ
ในส่วนตรงนี้ คืออารมณ์มีหก แต่เอาอารมณ์หกมาเป็นสามชนิดอีกทีหนึ่ง
ครับ
ยกอารมณ์อันใดอันหนึ่งมาสมมุตินะคะ แม่ แม่ยังงงอยู่ เดี๋ยวขอช่วย
เก้า
ช่วยให้แม่คลี่คลายก่อนนะ อารมณ์หกใช่ไหมคะ มีรูปาใช่ไหมคะ
อารมณ์
ครับ
รูปา
อารมณ์
สัทธา
ทาคันธา
คันธา
รสา
รสา โผฏฐัพพาแล้วก็ธรรมา
ทา ธรรม
รูปาที่บอกตะกี้ก็คือสีต่างๆใช่ไหมคะ สีเสียง
สัทธาสังคันธา
กลิ่น
หนึ่งต้น
ไม่ต้องจดตามก็ได้นะคะ พวกเราจำกันได้แล้ว เขียนให้ดูเฉย รส อันนี้เย็นร้อนอ่อนแข็งหย่อนตึงเป็นต้นใช่ไหมคะ
ร้อนแรงแข็ง
ทีนี้ตัวธรรมมาเนี่ย อารมณ์เขาจะเยอะ อารมณ์ที่ทางใจเนี่ยนะ ก็คือจิต แปดสิบเก้า เจตสิก ห้าสิบสอง
รูปยี่สิบแปด
ปสาทรูป ห้า สุขุมรูป สิบหก นิพพาน
ครับ
แล้วก็บัญญัติ
ครับใช่ครับ
เห็นไหมนิพพาน
ธรรมารมณ์
แล้วก็บัญญัติ
มาหมด
อารมณ์ทางใจมีมาก
ครับ
ไม่แปลกใจที่คิดได้ทั้งวัน <laughs> ทั้งคืน ใช่ไหมคะ เออ มีเยอะนะ ทีนี้อารมณ์เหล่านี้เนี่ย ถ้าเราพูดอารมณ์เดียว เขาก็ได้สามชนิด เข้าใจไหมคะ อารมณ์ที่หนึ่งเนี่ยรูปารมณ์เนี่ย พูดว่าสามชนิดก็คืออติอิทธะ
ใช่ครับ
อิทธมัชฌตะ
มัชฌตะ
อนิฏฐะ
แล้วก็อนิฏฐะ
เข้าใจใช่ไหมคะ
ครับ
เอาละแม่พยักละ เข้าใจละ เหมือนกันไหมคะ
เหมือนกันครับ
เหมือนกัน
ครับ
เข้าใจใช่ไหมคะ เออ ดึงอารมณ์มาอะไรอันใดมาอันหนึ่ง แล้วอารมณ์เหล่านี้เนี่ย เขามีลักษณะสามชนิด ดียิ่ง ดีธรรมดาไม่ดี
ไม่ดี
เสียง เสียงที่ดียิ่งก็มี ใช่ไหมคะ เสียงดีธรรมดาก็มี เสียงไม่ดีก็มี อย่างเงี้ย เข้าใจเนาะ เออ แล้วก็ความคิด ความคิดนึกทางใจ ความคิดเนี่ยเป็น เป็นทั้งนามทั้งรูป นะคะ จิตแปดสิบเก้า แปด เจตสิกห้าสิบสองนี่เป็นนาม นามถูกรู้ด้วยนาม อารมณ์เนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกรู้นะ
ใช่ครับ
ถ้าคำว่าอารมณ์
ถูก
อันเนี้ยถูกรู้ เข้าใจใช่ไหมคะ ส่วนจิตบวกเจตสิกซึ่งเป็นนามใช่ไหมคะเนี่ย ใช่ไหมคะ
ครับ
อันนี้เป็นผู้รู้ เป็นผู้รู้แต่ มีแต่อีกนะเนี่ย ตรงนี้ก็เป็นนามเนี่ย นามเป็นผู้รู้ นามเป็นผู้รู้ แต่นามก็ถูกรู้ได้ เข้าใจไหมคะ นามถูกรู้ได้จริงไหม ถ้าเราคิดอ่ะ
ปรมัตถ์เป็นปรมัตถ์
ถ้าเรามีความรู้สึกว่าเราอยากได้อะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ
รู้ว่าอยากได้
อืม รู้ว่าอยากได้
ครับ
นามรู้นาม
นามรู้นาม
ใช่ค่ะ ความอยากได้มันเพิ่มขึ้นน่ะ ความอยากได้มันต้องเกิดครั้งแรก
ครับ
แล้วมันต้องมีการเกิดขึ้นหลายครั้ง
ครับ
สมมติติดเพดานสิบครั้ง แสดงความอยากได้เนี่ย มันเพิ่มจำนวน
ใช่ครับ
พอมันเพิ่มจำนวนมากๆ เข้ากายวิญญัติวจีวิญญัติก็เกิดขึ้นมา ถูกไหมฮะ
สั่งครับสั่งอยากได้
เออ ใช่ อยากได้แล้วพูดออกมาเลย
ครับ
อยากได้แล้วเดินไปเอาเลย
ใช่
เข้าใจใช่ไหมฮะ
เข้าใจครับ
บางคนอยากเหมือนกัน แต่อยากจะพรุสวาท
อืม ครับ
คืออยากจะด่า <laughs> พรุสวาท
แต่ห้ามปาก
อ่า
อืม
อยากด่า บางคนอยากเหมือนกัน คืออยากสัมผัสปลาปะ
คืออะไรครับ
คือเพ้อเจ้อ
อ๋อ สัมผัสปรปะเพ้อเจ้อ
ค่ะ อยากเหมือนกัน แต่อยากมุสาวาทได้ไหมคะ
ได้
ความอยากทำให้โกหกได้ไหม
ได้
อยากจะโกรธเจ้านั้นน่ะ
ฮะ
ชอบที่จะโกรธคนนั้น
อยากจะโกรธ
<laughs> อยากจะโกรธ
ทำได้เหรออยากจะโกรธ
คือ คือมันมีความพอใจ
อ๋อมีความสุข
ใน โทสะที่มันมีกำลัง
อ๋อ อ๋อ ชอบในความโกรธเป็นอารมณ์
มีความ มีความพอใจใน
ความโกรธอ๋อ
<laughs> ในความโหดของตัวเอง
อ๋อ สะใจ ความสะใจ
<laughs> เออมีความพอใจในความโหดของตัวเอง
อืม
โทสะเป็นตัวโหดนะโหดร้ายนะ ทำร้ายผู้อื่น โทสะเป็นตัวพยาบาทจริงอะโทสะเป็นตัวที่ประทุษร้ายอารมณ์ แต่โทสะนั่นแหละก็คือโหดร้ายทั้งโหดทั้งร้าย
โทสะ
สามารถทำอะไรก็ได้โดยมีความอยากเนี่ยหนุนอยู่ข้างหลัง
อื
เฮ้ยไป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 ใช่ไหม
ม โทสะผัสสะไม่ใช่
ความอยากเนี่ยถ้าเรานึกถึงอริยสัจสี่อ่ะ เป็นสมุทัยสัจใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ความอยากโลภะเป็นตัวตัณหาถูกไหม
อ่า
อันนี้เราเรียนนี่เรารู้แล้วเราเราค่อยๆพัฒนาตัวเราเอง นะคะไม่ว่าคนพูดคนฟังแหละ
อ่า
อ่ะมันเป็นช่วงพัฒนา
ครับ
กำลังพัฒนา
ครับ อยู่ช่วงพัฒนา
<laughs> นะ อันนี้เข้าใจนะอ่ะ ให้รู้ว่า แปดสิบเก้า ห้าสิบสอง เนี่ยคือจิตกับเจตสิก
ครับ
เป็นอารมณ์ทางใจ แต่ก็มีนามจิตนามเจตสิกที่เป็นผู้รู้อารมณ์เหล่านี้ เข้าใจใช่ไหมคะ
ครับ
ว่านามธรรมเท่านั้นที่จะรู้รูปกับนามได้
ครับ
แล้วนามธรรมเท่านั้นที่จะละรูปกับนามได้เด็ดขาด
อีกทีครับ
นามธรรม เท่านั้น
ครับ
ที่จะละ
ครับ
รูปนามได้เด็ดขาด
คือรู้ถูกรู้ตัดทิ้ง
โสดาปัตติมรรค
อ๋อตัดรู้ตัดรู้
พระโสดาบัน
ครับครับครับเข้าใจครับเข้าใจเข้าใจ
ละรูปละนามได้
ครับ
นั้นโสดาปัตติมรรคเป็นจิตนะ
ครับ
อันนี้มาเกริ่นก่อนเดี๋ยวค่อยเรียนกัน
ครับ
<laughs> ก็คือแค่ยก
ครับ
นะคะ เนาะให้เราเข้าใจว่า ธรรมารมณ์เนี่ยนอกจากมีนามแล้วก็มีรูป
ฮะ
มีรูปนามเลยเกิดในใจเป็นอารมณ์ทางใจ นิพพานเป็นนาม
ครับ
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
นิพพานก็เป็นนาม สภาวะที่เป็นอารมณ์ นามเนี่ย เป็นผู้รู้อารมณ์ไม่ได้ เป็นผู้ถูกรู้อย่างเดียว
อืม
ตัวเนี้ยเป็นผู้ถูกรู้อย่างเดียวแต่นามจิตนามเจตสิกเป็นทั้งรู้เขาได้ด้วย ถูกรู้ได้ด้วย
อืม
รูปถูกรู้ด้วยด้วยอย่างเดียวเลย ฝ่ายเดียวเลย ถูกรู้ทางเดียว รูปนะ รูปรู้อารมณ์ไม่ได้จำได้ไหมคะ เป็นอเหตุกะสัปปัจจยะ
ครับ
จำได้เนาะ
ครับ
เออ เป็นผู้รู้อารมณ์ไม่ได้รูป
เป็นผู้ถูกรู้
บัญญัติยิ่งหนักเลย ไม่ใช่รูปไม่ใช่นาม เข้าใจนะฮะ
ครับ
บัญญัติไม่ใช่รูปไม่ใช่นาม ยิ่งบอกไม่ได้เลย คืออะไร อ่า บัญญัติที่เป็นอารมณ์ของฌานก็มี บัญญัติที่บอกว่าเป็นเสียงสัทธบัญญัติ เป็นรูปร่างอัฏฐบัญญัติก็มี อันนี้ต้องแตกออกไป เห็นไหมฮะ ตรงนี้เดี๋ยวว่าจะเอามาคุยกับพวกเราในเรื่องของรูปภวังค์ห้านี้ด้วย อันนี้นะ อันนี้พอเข้าใจใช่ไหมคะ แม่ขา
เข้าใจค่ะ
เข้าใจแล้ว คุณรัฐ
แล้วค่ะ
เข้าใจไหมคะ คุณปูน หัวหน้า โอ้ หัวหน้าเข้าใจละคุณเอกขา
ไม่เลยแต่
ครับเข้าใจครับ
เข้าใจนะคะ
ครับ
งั้นผ่านตรงนี้นะคะเดี๋ยวเอาตรงนี้ออกนะ
ค่ะ
อ่า ทีนี้เราก็มาดู อ่า ปัญจทวารอีกรอบหนึ่งนะคะ ตัวหนังสือสีดำเนี่ยนะ
ค่ะ
ปัญจทวารมีวิสยปวัตติ วิสยปวัตติ วิสยปวัตติ ปวัตติแปลว่าความเป็นไป วิสยะแปลว่าอารมณ์
อ่า
อารมณ์ก็คืออารมณ์หกถูกไหมฮะ พูดถึงอะ
ครับ
โดยรวมอะนะ อารมณ์ก็คือว่าโดยรวมก็คืออารมณ์หก แต่ถ้าหากว่าในรูปแบบวิถีตรงข้างหน้าเราเนี่ย เราต้องนำเอารูปารมณ์มาเป็นวิสยปวัตติในวิถีนี้ ถูกไหมคะ ถูกไหม ฟังใหม่ วิสยปวัตติ